สำหรับผมนะครับนายธิศักดิ์ ตีรัตน์นะครับ นักศึกษา computer ศึกษานะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการถอดประกอบเครื่อง computer desktop นะครับ โดยนะครับการถอดประกอบเครื่อง computer เนี่ยนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็ได้แก่ไขควงนะครับไขควงลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ชุดเครื่องมือนะครับที่จำเป็นต้องใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยชุดเครื่องมือต่างๆนะครับ มีตัวนี้ครับมัลติมิเตอร์ดิจิตอลนะครับเอาไว้สำหรับเช็คไฟนะครับเช็คความ ผิดปกติของเครื่องนะครับว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า ในครั้งนี้นะครับเราก็จะสาธิต วิธีการเช็คไฟของ power supply ชนิด ATX นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็จะจัดแจงเก็บอุปกรณ์ออกจากสำหรับเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องที่เปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับพัดลมทุกตัวทำงานนะครับ computer ตัวนี้เปิดไฟก็เข้าปกตินะครับแต่ว่าการแสดงผลไม่ส่งมาที่หน้าจอ computer นะครับ เราก็จะเริ่มถอดเลยก็แล้วกันนะครับ โดยขั้นแรกนะครับเราก็จะถอดสายทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องออกไป โดย computer ตัวนี้ก็ สายก็มีไม่มากนะครับก็มีแค่สายไฟแล้วก็ สายสำหรับต่อจอแสดงผลนะครับ แล้วก็เมาส์นะครับ เมาส์ USB เมาส์นะครับขอเก็บเลยนะครับ สำหรับ เครื่องนะครับก็จะมี จอนะครับซึ่งจอนี้เราจะไม่ถอดอยู่แล้วนะครับเราก็จะ ไม่เกี่ยวข้องกับเขานะครับเราก็จะถอด ออกไปเก็บนะครับอย่าไม่ยุ่งนะครับ ก็ถอดสายจอถอดสายไฟอะไรออกให้หมดเลย ต่อไปนะครับเราก็จะเหลือแค่เคสนะครับตัวเดียวโดดๆนะครับพระเอกของเรานะครับที่เราจะถอดประกอบเขานะครับ วิธีการถอดประกอบนะครับก็เปิดฝาเคสตัวนี้ออกเลยนะครับโดยการหมุนน็อตนะครับถ้าเป็นน็อตลักษณะที่ไม่มีที่ให้ใช้มือหมุนแบบนี้เราก็ต้องใช้ไขควงนะครับในการหมุน ไขควงนะครับ ก็เหมือนกับการหมุนไขควงทั่วไปนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อที่จะคลายน็อตออกนะครับ โอเคครับ เราก็ถอดสายพัดลมนะครับ โอเคครับแล้วก็เก็บ ฝาไว้ นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นภายในของเครื่อง computer นะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องนะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ครับก็จะมีการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะครับ และอุปกรณ์ที่เลือกใช้ก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับก็จะเป็น พัดลมระบายความร้อนหรือว่าซิงค์ระบายความร้อนที่ไม่ใช่ตัวเดิมของ Intel นะครับก็จะเป็นตัวแต่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มถอดสายออกเลยนะครับ ถอดสายออกให้หมดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ ตรงนี้ เราก็จะถอดสาย ไฟนะครับเมนบอร์ดนะครับ P4 นะครับถอดออก แล้วก็สาย SATA นะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย SATA สำหรับ ต่อฮาร์ดดิสก์เข้ากับเมนบอร์ดนะครับ นี่นะครับสาย SATA นะครับ ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ จะถอดสายพัดลมนะครับ พัดลมที่ติดเคสนะครับ ถอดออกเลย ครับตอนนี้ สาย power supply ก็ใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็จะถอดสายไฟเลี้ยงนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับ ไฟ แล้วก็ไฟ power นะครับ ถอดออก จากนั้นนะครับก็จะมี นี่ครับ P1 นะครับ สาย 20 pin 24 pin นะครับ ขออภัยครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 24 pin นะครับ ก็จะมีตัวเสริมประกอบเข้ามาอีกนะครับ แล้วแต่ชนิดของบอร์ดนะครับว่าเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็จะถอดสายนะครับ พวกที่เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้แก่ USB พวกนี้นะครับ สาย USB ตัวเปลี่ยน USB นะครับ แล้วก็ power นะครับ power switch แล้วก็ audio นะครับ audio นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ ก็จะเหลือแค่บอร์ดกับ แรมนะครับ เราก็จะถอดแรมออกนะครับ แรมเครื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็เป็น Kingston ตัวหนึ่งนะครับ และ Kingston อีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งก็เป็น ยี่ห้อเดียวกันทั้งสองนะครับ มีความจุ ประมาณ2กิกนะครับ ตัวนี้ ตัวละ2กิกรวมกันก็เป็น4กิกนะครับ จากนั้นก็ถอดพัดลมนะครับ ถอดพัดลม ครับ ถอดสายพัดลมก่อนนะครับ สายพัดลมแล้วก็ เราก็จะถอด ขาพัดลมออกครับ ขาซิงค์พัดลม โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตครับ จากเดิมมันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราหมุนทวนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ดึงขึ้นครับ มันก็จะทำให้เราถอด พัดลมออกได้นะครับ นี่จะเป็นซิงค์พัดลมนะครับ ซิงค์ระบายความร้อนนะครับ พร้อมกับพัดลม สำหรับระบายความร้อน CPU หน้าตาก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วต่อมานะครับเราก็จะมาถอดนี่เลยครับ CPU นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยครับ CPU นะครับ ลักษณะการถอด CPU ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ ก็จะมีขาเหล็กตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับ กดมันออกนะครับ ก็ผลักออก ยกขึ้นนะครับจากนั้นพอยกขึ้นปุ๊บเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็จะเปิดฝาขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ การหยิบ CPU ขึ้นนะครับ ก็ให้หยิบตรงมุมนี้นะครับ สองข้างนี้นะครับ แล้วยกขึ้นนะครับ แล้วเราก็ปิดตัวนี้ไว้นะครับ ปิดตัวฐานรับ CPU ตัวนี้นะครับ ซ็อกเก็ต CPU นะครับ ป้องกันไว้นะครับ ไม่ให้มัน เอามือเราเอามือไปโดนมันขามันจะได้ไม่บิดเบี้ยวนะครับ วันนี้ก็เป็น CPU นะครับ ก็วางไว้เลยครับ อันสุดท้ายนะครับ เราก็จะถอดเมนบอร์ด นะครับ ยังไม่ท้ายสุดนะครับ ขออภัยครับ ถอดเมนบอร์ดออกนะครับ ด้วยการเอาไขควงครับ ตัวนี้นะครับ ไปหมุน น็อตทุกตัวที่ ยึดเมนบอร์ดกับตัวเคสนะครับ หมุนออกให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับน็อตทุกตัวออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะยก เมนบอร์ดขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ มาวางในที่ที่ปลอดภัยนะครับ เราก็จะเคลียร์พื้นที่ให้เขานะครับ วางลงนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะถอด ฮาร์ดดิสก์นะครับ ถอดฮาร์ดดิสก์ นี่เป็นหน้าตาฮาร์ดดิสก์ SATA นะครับ เป็นยี่ห้อ Seagate ครับ ลักษณะของ การเชื่อมต่อแบบ SATA ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็วางไว้เลยครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น power supply นะครับ ตัว สำคัญที่เราจะ หยิบออกมานะครับ ถอดออกมาเพื่อจะ ทดสอบนะครับ ทดสอบการทำงานของเขานะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็หมุนน็อตออกเลยนะครับ power supply ของ computer รุ่นนี้นะครับ ก็จะ มีการจัดวางอยู่ที่ ด้านข้าง ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าล่างครับของเคสนะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ตัวเคสนะครับ ถ้าเป็นเครื่องทั่วๆไปนะครับ เขาก็จะนิยมจัดวาง power supply ไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง เหนือเมนบอร์ดนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะแปลกออกมาอีกนิดนึงครับ จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวเราก็จะหมุนน็อตออกเลยนะครับ หมุนน็อตสำหรับยึด power supply ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ หมุนออกให้หมดเลยนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ power supply ออกมาแล้วครับ ซึ่ง power supply ตัวนี้ก็ ใหม่มากเลยนะครับยังถือว่าใหม่นะครับ เครื่องไปก่อนนะครับแต่ว่า power supply ยังไม่เสียนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการถอดอุปกรณ์ออกมานะครับเราก็จะรวม วางรวมกันให้ดูดีเลยนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราถอดออกมาก็ วางเรียงกันอยู่แบบนี้นะครับซึ่งครบแล้วนะครับ ก็จะมีทั้ง CPU พัดลมระบายความร้อน CPU Hard Disk RAM Mainboard น็อตนะครับสำหรับหมุนล็อกต่างๆนะครับแล้วก็ power supply และที่สำคัญก็คือเคสนะครับเคส computer การทดสอบ power supply นะครับ ทดสอบเบื้องต้นว่า power supply ทำงานได้หรือเปล่าครับโดยการ เช็คนะครับเช็ค power supply โดยการ ต่อที่พินนะครับ พินของการเชื่อมต่อตัวนี้นะครับที่พินลำดับที่15กับ16นะครับเราจะเอา15กับ16หรือว่า16กับ17ก็ได้นะครับจะเป็น ลัดวงจรเขานะครับให้เขาเชื่อมกันครับโดยการใช้ แหนบนะครับ แหนบตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้านะครับเป็นตัวนำไฟฟ้าทำให้ อุปกรณ์นะครับ ให้ power เราใช้ test power supply ตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะใช้สายนะครับ สลับ ต่อเข้ากับ power supply นะครับสายไฟนะครับ ตรงนี้เรายังไม่เปิดสวิตช์นะครับจะปิดไว้ก่อนก็ สวิตช์ทุกตัวจะต้องปิดนะครับแล้วสายไฟ ก็คือให้มั่นใจว่าเรายังไม่ได้ต่อไฟฟ้าเข้ากับ ตัวเครื่องของเรานะครับ ยังปลอดภัยอยู่นะครับ นี้ต่อเข้ามาเลยครับ ต่อปุ๊บเราก็เปิดสวิตช์ที่ power supply ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ มาเปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นพัดลมหมุนนะครับ แสดงว่า power supply ตัวนี้ก็ยังถือว่าทำงานได้ ปกติอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ ขั้นต่อไปนะครับ ระหว่างที่เราเทสอยู่เนี่ยนะครับเราจะ ทดสอบว่าไฟแต่ละสายเนี่ย มากี่โวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยเครื่องมือที่เราใช้นะครับก็จะเป็น digital multimeter นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ดูนะครับ โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราก็จะ ต่อสายนะครับสำหรับวัดความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ โดยนะครับสายสีดำนะครับเป็นกาวนะครับเป็นไฟคอม common นะครับ black นั่นแหละนะครับ ก็คือสาย black นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ เราก็จะวัด สายสีแดงเนี่ย เราก็ต้องมาดูว่า เราจะใช้วัดอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราวัดความต่างศักย์ก็คือดูที่สัญลักษณ์ตัว V นะครับ หรือ ตัวนี้จะเป็น ความต่างศักย์นะครับ โอเค แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับสเกลนะครับในการวัดเราก็จะหมุนไปที่ 20 นะครับ ไฟกระแสตรง นะครับ สเกลการวัดอยู่ที่ 20 ไฟกระแสตรงนะครับ สังเกตได้จากสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ กระแสตรงนะครับ ถ้าเกิดเป็นกระแสสลับก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ วิธีการนะครับ เราก็จะใช้ สายสีดำนี่ครับไปจิ้มกับตรงไหนก็ได้นะครับของ power supply นะครับ ที่มันมีส่วนของ การนำไฟฟ้าอยู่นะครับ เสียบบริเวณนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับที่มันจะมีการนำไฟฟ้านะครับ โอเคครับ โอเคครับ เสียบแล้วก็เอาไว้อย่างนั้นนะครับ เราก็จะมาทดสอบนะครับว่าสายไฟแต่ละเส้นเนี่ยแต่ละสีเนี่ยให้ความต่างศักย์เท่าไหร่นะครับ โดยจะเริ่มจากพินแรกนะครับ ซึ่งเป็นสีส้มนะครับเนี่ยสีแสดเนี่ยนะครับ เราจะวัดเลย นะครับ 3.3536 นะครับ 3.35 ถึง 36 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับพินที่ 2 ก็เป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ ไฟก็จะประมาณ 3.35 นะครับ ไฟความต่างศักย์เดียวกันนะครับ แล้วก็พินที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น0นะครับ เพราะว่าเป็นไฟกาวนะครับ หรือว่าเป็น common นะครับ พินที่ 4 นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ความต่างศักย์ก็อยู่ที่ประมาณ 5.22 นะครับ พินที่นะครับ พินที่ 5 นะครับ ถัดมาก็จะเป็น สีดำนะครับ ก็เป็น common เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ 5.22 นะครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นสีเทา เดี๋ยวลองดูสีเทานะครับ ว่าจะมีความต่างศักย์เท่าไหร่ 5.19 นะครับ สีเทา สีม่วงนะครับ ทีนี้จะเป็นไฟ standby นะครับ สีม่วง 5.09 นะครับ ตัวนี้จะเป็น standby ก็คือ ถึงแม้ว่าเรายังไม่เปิด power supply นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะเลี้ยงไว้อยู่ที่ 5.09 ตลอดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ไฟสีเดียวกันก็จะมีความต่างศักย์เท่ากัน แต่ลองดูที่สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่จะมี ความต่างศักย์ประมาณ 12.2 นะครับ ก็คือ 12 โวลต์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองปิด power supply นะครับ ก็คือถอดนะครับ ให้พัดลมหยุดหมุน นะครับ เราก็จะลองดูว่า ระหว่างที่ power supply ไม่ได้ทำงานนะครับ มีไฟนะครับ เส้นไหนบ้าง พินไหนบ้างที่มีไฟเลี้ยงนะครับ ก็มาดูเลยตั้งแต่พินแรก ตัวนี้ไม่มีนะพินที่สองไม่สามมีที่สี่นี่ไปเลย ไม่ว่าไม่ต้องว่าไอเส้นที่อะไรอยู่ นี่ครับจะมีเส้นสีม่วงนะครับที่จะมีไฟมาเลี้ยงก็คือ เป็น power standby นะครับก็คือรอว่า เมื่อไหร่เราจะกดปุ่ม power นั่นเองนะครับถ้าเรากดปุ่ม power ปุ๊บนะครับเครื่องก็จะทำงานครับ แล้วก็ ไฟเส้นอื่นๆก็ไม่มีนะครับไม่มีไฟมานะครับ จะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือสีเขียวนะครับก็คือ power switch on ครับจะมีไฟ ความต่างศักย์ประมาณ 5.05 โวลต์นะครับก็จะมีแค่2เส้นคือสีเขียวและสีม่วงนะครับที่มีไฟมาในขณะที่ powersupply ยังไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวลองเทสอีกรอบหนึ่งครับ สมมุติว่านี่คือการเปิดสวิตช์บน computer นะครับ powersupply ก็จะทำงานนะครับ และเมื่อมันทำงานปุ๊บนะครับ ลองวัดไฟดู ก็จะมีความต่างศักย์มาทุกเส้นเลยครับทีนี้ยกเว้น common หรือว่าไฟที่เป็นสีดำนี่นะครับ โอเคครับ สิ้นสุดแล้วครับสำหรับการทดสอบ powersupply เดี๋ยวขั้นต่อไปเราก็จะประกอบ computer เข้ากับเหมือนเดิมนะครับ ก็เก็บ ไป ครับ มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ เอา powersupply เข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เอาน็อตนะครับเบอร์เดิมตัวเดิมนะครับมาล็อกนะครับที่ตำแหน่งของ powersupply ทั้ง4จุดนะครับ นั้นเราก็จะประกอบ CPU นะครับ เข้ากับเมนบอร์ดก่อนนะครับก่อนที่จะยกเข้าไปในเคสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ต CPU นะครับ โดยวิธีการประกอบ CPU นะครับก็ให้เราสังเกตที่ ตำแหน่งของ นะครับ มุมนี้นะครับสีทองทองนี่ครับ เขาก็จะมีตำแหน่งบอกอยู่ที่ ตรง ซ็อกเก็ตนี้นะครับมันก็จะมีรอยเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงเล็กน้อยนะครับเราไปสังเกตตรงจุดที่มันเว้าเข้าไปนะครับของ CPU นะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ2ที่นะครับเราก็มาดูที่ซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตก็จะมีตำแหน่งนี้เหมือนกันนะครับ การวางเราก็จะวางลงไปเลยตามตำแหน่งนี้นะครับ มันก็จะลงล็อกนะครับอัตโนมัติเลย นี่ครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับที่เป็นตัวฝาเหล็กนี่ลงก่อนครับ ตามด้วย เหล็กที่เป็นตัวล็อกนะครับกดลงไปเลยนะครับ ก็จะลักษณะแบบนี้ก็จะยึดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ยึดติดเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ เอาเมนบอร์ดนะครับเข้าไปในเคส โดยนะครับ ก็วางเข้าไปในลักษณะเดิมครับ เมื่อเอาเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะ ล็อกนะครับใช้น็อตตัวนี้มาล็อกเหมือนเดิมนะครับทุกตำแหน่งที่เคยถอดออกเราก็จะหมุนเข้าให้มันเหมือนเดิมนะครับ การหมุนนะครับเมนบอร์ดเนี่ย ผมมีวิธีแนะนำก็คืออย่าเพิ่งหมุนล็อกทุกตัวนะครับเพราะว่า จะต้องรอให้น็อตทุกตัวมันเข้าที่ แบบที่ไม่มีปัญหาก่อนเราถึงจะมาล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ทำให้น็อตเนี่ย ไม่เป็น นะครับเมื่อถึงตัวสุดท้ายปุ๊บนะครับ เราก็จะหมุนให้แน่นเลย ตัวสุดท้ายมั่นใจว่าเข้าได้แล้วเราก็จะหมุนให้แน่นเลย เราก็จะมาเก็บรายละเอียดของน็อตแต่ละตัวนะครับให้มันแน่นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เลย นะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาฮาร์ดดิสก์เข้าก่อนเลยจะได้ง่ายๆครับเอาฮาร์ดดิสก์ SATA ของเราเนี่ยนะครับ เข้าไปในเคสครับ เอาออกมาจากตรงไหนนะครับเราก็จะยึดเข้าไปที่ตรงนั้นเหมือนเดิมครับ เพื่อความถูกต้องครับ ก็จะใช้น็อต2ตัวนะครับที่เคยล็อกอยู่ ไปล็อกเขาไว้เหมือนเดิมนะครับ จะมีตำแหน่งน็อต เนี่ย เราดูที่ก็เมื่อกี้แล้วนะทีนี้นะครับ ประกอบแรมก่อนเลย แรมนะครับก็จะมี ให้สังเกตนะครับ ระยะห่างของแต่ละจุดเนี่ย ให้ดูฟันของแรมนะครับสล็อตของแรมเนี่ยมันจะมีขนาดความยาวที่แตกต่างกัน เห็นไหมครับ ถ้าตัวนี้ มีสั้นกว่าก็ต้องเอามาลงสล็อตที่สั้นกว่าก็คือการหมุนให้มันถูกทางนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ผลักกดลงไปสองข้างครับ ตัวนี้ก็จะล็อกให้เองครับเมื่อกดเข้าไปแล้วเราก็เอามือมากด เพื่อให้ชัวร์ว่ามันล็อกแล้วอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ล็อกในองค์สล็อตลงนะ2 โอเค แล้วก็ พัดลมนะครับ ลักษณะการ หมุนนะครับพัดลมก็จะหมุนลักษณะแบบนี้นะครับลมก็จะ โดนดูดเข้านะครับ มาผ่านสังกะสีแผ่นสังกะสีพวกนี้นะครับแล้วก็จะโดนพัดลมจากเคสเนี่ยดูดออกมาข้างนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการไหลเวียนของอากาศ เพื่อช่วยในการนะครับระบายความร้อนให้กับ CPU นั่นเองครับ โอเคนะครับ เราก็จะกดลงไปเลย มันจะมีทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับที่สำคัญครับ ทุกตัวต้องลงก่อนนะครับ ก่อนที่จะ กดล็อกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดล็อกนะครับ กดสีดำๆลงไปล็อกเลยนะครับ ซึ่งวิธีช่วยก็ ใช้ไขควงยาวๆก็ได้ครับ โอเค ทุกตัวล็อกแน่นเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอา สายไฟนะครับไปต่อเข้ากับที่เดิมที่เราเคยถอดออก แล้วก็ สาย powersupply นะครับ P1 นะครับเราก็จะเอาเข้าที่เดิมจุดเดิมนะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงคีย์บอร์ดไฟเลี้ยงไอ้ตัวนี้นะครับขออภัยครับ ไฟเลี้ยงฮาร์ดดิสก์ครับ ก็จะต่อเข้าไปที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ไฟนะครับ P4 นะครับ เมนบอร์ดนะครับ power mainboard ก็ต่อเข้าไปที่ สล็อตที่เคยถอดออกนะครับที่เดิม
ที่เดิมโปเตโต้
ครับผม นะครับ แล้วก็ ไฟพัดลมนะครับสำหรับเคสนะครับเราก็จะต่อเข้าไปเหมือนเดิม ก็จะจัดสายให้มันเป็นระเบียบนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหานะครับ แล้วก็ก็จะเอาสลับ ส่งนะครับ นี่เป็นนะครับต่อตรงนี้ คุยได้ แล้วก็เป็น ตัว front panel นะครับสำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็จะมี ไฟ Hard Disk LED นะครับ ก็จะเป็นสีส้ม นี่นะครับ Power Switch นะครับ เราก็จะเอาไปไว้ที่ ตำแหน่งของ Power Switch ก็คือ on หรือ off นี่นะครับ โอเคนะครับ เกี่ยวเข้าไปเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น reset switch นะครับ reset switch โอเคครับ front panel ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ แล้วก็จะ ต่อไฟสถานะของเครื่องนะครับ ว่าตอนนี้เครื่องเปิดหรือยังนะครับ ก็จะลักษณะเคสตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น ช่อง เสียบเข้าไปให้เขาเลยนะครับ ครู่นะครับบิดเบี้ยว โอเคครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสลองทดสอบว่าเครื่องเปิดติดหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเหลือ SATA อีกเส้นหนึ่ง ก็จะต่อ SATA เข้านะครับ
ซานตาคลอส
ให้พี่ได้เดินสะดวกเถอะ นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็ที่เหลือก็อยู่ที่ศิลปะของใครนะครับว่าการประกอบเครื่องจะสวยงามยังไงการจัดวางสายก็ขึ้นอยู่กับศิลปะนะครับตรงนี้ก็ขอข้ามไปนะครับเรื่องศิลปะก็ เพราะว่ามีเวลาจำกัดนะครับเราก็จะเอา ฝาปิดเคสนะครับมาใส่แล้วก็ต่อสายพัดลม จัดเก็บให้เป็นระเบียบนะครับไม่ให้มีเสียงพัดลมนะครับ ครับ สุดท้ายนะครับก็หมุนน็อตเพื่อปิดฝา เคสนะครับ ก็ต่อสาย VGA นะครับสำหรับจอแสดงผลเข้าไว้ แล้วก็ power สาย power ครับ ตามด้วย USB mouse USB mouse โอเคครับเดี๋ยวรอจอมาใส่ทีนี้ แล้วก็จอนะครับที่เราได้ยกลงนะครับขึ้นมา โอเคครับ สวิตช์สอง เป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ ทดสอบดู โอเคครับ เครื่องนะครับเปิดติดไม่ขึ้นภาพเช่นเดิมนะครับอาจจะเป็นที่ปัญหาของ ฮาร์ดแวร์นะครับอาจจะเป็นที่แรมหรือเป็นที่ CPU ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าทางเราก็ขอ จบการสาธิตไว้เพียงเท่านี้นะครับเรื่องอุปกรณ์เสียหายนั้น มันต้องใช้งบประมาณสูงนะครับในการซื้อมาเปลี่ยนโอเคครับขอบคุณครับ
Our music is for free, you can download MP3. Keep it playing on repeat. If you hate it, press delete. Our music is for free, you can download MP3. Keep it playing on repeat. If you hate it, press delete. Click it, save it, seed it, share it, link it, stream it, we don't pay. Click it, save it, seed it, share it, link it, stream it, Pirate Bay. Click it, save it, seed it, share it, link it, stream it, we don't pay. Click it, save it, seed it, share it, link it, stream it, Pirate Bay.
Copyright murder!